สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องปองฝ่ายสุขุสุคนแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากพี่พี่แม่แม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะมื้อนี้หมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงอยู่ที่วัดพระบาทบัวคำเนาะ ถือว่าเทียน แม่ว่าถือว่าลวก วัดพระบาทบัวคำนะคะ อยู่หนองวัวซ้อห่างจากวัดหลวงพ่อเจริญ อ่าโตวัดใหญ่ในเมือง บ่ไก่นะคะ ประมาณสามโลสี่โลแต่อยู่ในป่า ในดงมื้อนี้ชมฟรีหมอลำใจเกินร้อยครับพี่น้องค่ะมาเด้อมาเด้อชมฟรีงานด่วน งานด่วนงาน แบบ อ่าจับจูดบ่แม่นจับจูดดอกงานจ้างกระทันหัน <laughs> เพราะว่าปกตินี่คิวคิวนี้น่ะจะเป็นวันว่างนะคะ วันนี้ปกติจะปกติจะเป็นวันว่างวันที่หนึ่งมีนาคือเดินทางไปกำแพงเพชรคือว่าง แต่บัดนี้บุญ ซ้ำบุญบุญเจ้าของบุญหลวงพ่อเจริญ บุญอ่าหัวหน้าก็เลยเพิ่นบ่มีท่านมีแนวงานเพิ่นเลยให้ใจหมอลำใจเกินร้อยมาเสพฉลองนะคะ วันนี้มาเด้อพี่น้องชมฟรีค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้เวทีของเรา ก็ได้ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ เวทีนี่กำลังสิเสร็จ เวทีเสร็จแล้วก็สิมีไฟฟืนไฟเสร็จอ่าก็สิมีไฟมีฉากมีนั่นนู่นนี่ เพราะว่าเราเดินทางไกล สี่ร้อย กิโลนะคะมื่นกับไกลเลยพี่น้อง จากอ่านี่ จากอ่า จากหมองฮอลัมนี่ไป ไปอันพุ่นกับไกลอยู่นะคะ จากหมองฮอลัมนี่ไป กำแพงเพชรกับไกลอยู่ ตอนนี้ทุกแผนกก็กำลังอ่าฝ้าวแต่งหน้าแต่งตาได้ยินข่าวว่าที่รำแต่สองทุ่มนะคะพี่น้องขาฝ้าวมาเด้อรำสองทุ่มเป็นกำลังใจให้คอนวอยมือนี้สู้ๆนะคะ พี่ๆคอนวอย เออ หมอลำกระสู่คือกันแน่นอนแค่ จักชั่วโมงเองเพราะว่าเพิ่งมาหอดวังบ่ายโมง นะครับ พี่น้องแล้วก็ได้พักผ่อนแล้วก็ แล่นเข้ามาหลังเวทีมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อชมฟรีซอดแจ้งหมอลำใจเกินร้อยค่ะ